สวัสดีครับ
วันนี้แม่กับเบนซินนะคะ จะมาทำศิลปะเปเปอร์มาเช่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
สี
มีสีผสมอาหาร
วิธีเรื่องจมอาหาร
กระดาษ
กระดาษ
ดินสอ
ดินสอ
กาว
ข้าว
น้ำเปล่า
และเปล่า
ไม้คน
ไม้คน
ผ้าชุบน้ำไว้เช็ดมือนะคะ อ๋อ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรครับ
ติดตู้
กระดาษทิชชู่นะคะ <laughs> เรามาเริ่มทำกันเลย เบนซินไปกินอะไรมอมแมมมา
โนนัท
<laughs> เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ
เอากาว
เอากาว
ผมจะเปิด
เปิดแน่นจังเลย เทกาวนะคะ ผสมกับ น้ำนะคะ แต่ว่าให้กาวเยอะกว่า เทลงไปเลย
เจอที่ลงไป
เบนซินช่วยเทครับ โอเค
บีบ
บีบไม่ได้มันแข็งครับ บีบได้ไหมครับ
บีบได้
โอเค
โอ้
อุ้ย
โดนกระตีกระจายกระจายกระจาย
มันยืด
ยืด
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 แล้วก็เติมน้ำ
หนูเดิมนะ
นิดเดียว นิดเดียวครับ นิดเดียว พอแล้ว แล้วก็คน
หนูเอาไม้คนเอง
คนเบาๆนะครับ เดี๋ยวหก คน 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 เข้ากันหรือยัง
เข้ากันแล้วครับ
ยังเลย <laughs>
หนูเข้าเอง
เทกาวลงในสี โอ้ เบนซินคนครับ คนให้มันเข้ากันครับ
เข้าแล้วครับ
เบนซินดึงกระดาษทิชชู่มาครับ ผสมกันเลย เอาลงมาอีก เอาลงมา เอากระดาษทิชชู่อีกครับ ไม่เป็นไรเลอะ เดี๋ยวเช็ดเอาลูก เอามาอีก
เละ
เบนซินขยำ ขยำ ขยำกระดาษทิชชู่ ขยำ ขยำ ขยำเหมือน ขยำเหมือนคุณครู
เหมือนปืนเลย เห็นเจ้าเหมือนปืนเลย
ปืนคืออะไรอ่ะ
ปืนไก่ปังปังปัง
<laughs> เราได้สีเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน เช็ดมือก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำสีอะไรต่อไป สีแดง
ไปต่อครับ
เดี๋ยวเราจะเอามาแปะ แล้วทีนี้เราก็วาดรูปที่เราต้องการนะคะ
นี่ไง
ได้เลย แล้วเดี๋ยวก็เอา
ทุกเครื่องบินมีหลายสีแหละ
ทิชชู่ที่เราผสมไว้มาแปะนะครับ เบนซินได้รูปอะไรครับ
เครื่องบิน
ไหนเอ่ย
นี่ไง
<laughs> ของแม่เป็นรูปอะไรครับ
มีรถแทรกเตอร์
เป็นรูปรถแท็กเตอร์
รถแทรกเตอร์มีกันนะคะ
มีควันด้วยเหรอครับ โอเค เบนซินแปะได้เลยครับ แปะตรงที่เบนซินชอบได้เลย จริงๆเขาก็แอบไปหลับมา <laughs> ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปนอนหลับมาก็เลยถึงเย็นเลยแล้ว เปเปอร์มาเช่เราก็แห้งแล้วเบนซินทำเป็นรูปอะไรครับเบนซินโชว์หน่อยเร็ว
เครื่องบิน
เบนซินทำเป็นรูปเครื่องบินเหรอ นี่คือรูปเครื่องบินนะครับ <laughs> ส่วนอันนี้ของแม่นะคะ แม่ทำเป็นรูปอะไรครับ
รถลูกรถแทรกเตอร์
รถแท็กเตอร์ นี่ สวยไหมครับ
สวย
เบนซินชอบอันไหนครับ
หนูต้องนี่เลย
โอ้ เบนซินชอบเครื่องบินของเบนซินเหรอ
เครื่องของมันจะมีไฟออกจากตูดด้วยเพื่อนๆลองทำตามไปกันดูนะคะ
ได้อะไรเอามาอวดเราสองคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้
แม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย